โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบเจอไลฟ์สดนะคะกับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
สุดยอดเซลล์ซุปเปอร์เซลล์
อ่า
เออที่สุดของเซลล์
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ของเซลล์
ที่มึงไม่บอกซุปเปอร์
ที่ปรึกษาการขาย
ที่ปรึกษาการขายนะคะ วันนี้เจอกับที่ปรึกษาการขายต้นหลิวค่ะ
อ่าแล้วก็ผมนะครับผมน้องฟอร์ด เอ เค คาร์นะครับผมนี
ให้วันนี้พวกเรานะคะมารีวิวเอ่อมาไลฟ์สดเนาะวันนี้นำแบรนด์ไหนมาครับผม
่ อ่าวันนี้นะครับเรามากับเจ้า Hyundai เอช วัน นะครับผมตัวท็อปทั้งคู่เลยแล้วก็ปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะครับผม
นี่ ครับพร้อมการันตีดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดนะคะเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อปีตลอดสัญญานะคะมาพร้อมกับการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะคะหนึ่งปีนะคะ อ่า
ครับผม
ไปเริ่มต้นคันไหนดีครับน้องฟอร์ด
เอาคันไหนก่อนดีเอ่ย
อย่าชะงักอย่าช็อต feel
อ่าเอาคันไหนก่อนดีเอาคันนี้ก่อนแล้วกัน
ขออนุญาตเริ่มคันนี้นะคะน้องน้ำตาลของเรานะคะ Hyundai เอช วัน เครื่องยนต์เท่าไหร่คะฟอร์ด
ตัวนี้เป็นเครื่องพันอ่าเครื่องยนต์สองจุดเอ่อ สองจุดห้า ดีเซลเทอร์โบนะครับผม
ถ้าบอกว่าพันเทอร์โบนี่ฮาเลยนะ
<laughs>
เป็นเครื่อง สองพัน นะคะเป็นรุ่น Deluxe
ใช่ตัวท็อปเลย
เอ้ยนี่เป็นรุ่นท็อปเป็นรถ turn เข้ามานะคะรถเจ้าของคนเดียวเลยนะคะเล่มเอกสารพร้อมโอนไมล์น้อยมากไมล์วิ่งแค่ หกหมื่น กว่าโล
โอ้โห
ว้าว จุดเด่นจุดเด่นมีอะไรบ้างนะฟอร์ด
ตัวนี้นะครับผมเป็นได้เป็นตัวท็อปเนาะนะครับได้กล้องรอบคันนะครับผมได้กล้องรอบคันเลยนะครับผมจุดเด่นของเขาเลยนะครับผมประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับผมถ้าเป็นตัวท็อปนะครับจะได้ประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นปี
present เลยฮะ ค่ะ ครับ
สองพันสิบเจ็ด นะครับป้ายแดงล้านกว่ากับสองล้าน
นี่ล้านกว่าสองล้านเราไม่ขาย
อ่า ใช่ครับวันนี้เราอยู่ที่
ราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะยังไม่พอค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า และยังไม่พอเราแถม เซลล์ไปเลยไม่ใช่นะคะแถมประกันภัยชั้นหนึ่งปีแรกให้เดี๋ยวไปชมว่ารอบคันจะสวยขนาดไหนไปเลยจ้ะ
แถมอะไร <laughs> มา
ไม่ ล้อแม็กตรงตามรุ่นเลยนะคะเจ้าของทนุถนอมมากนะคะลายนี้ นี่มีกล้องรอบคันแล้วใช่ไหมฟอร์ด
ใช่ครับผม
นี่ตรงนี้นะคะนี่เป็นรูปกล้องล่างไหมมีแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าแอบดูห้องโดยสารซีคนนั่งข้าง
ไอ้
คือคนจ่ายเงินค่ารถ
เอ้ย
ไม่ใช่ ของเรานะคะมีครบทุกสถาบันเลยนะคะครบทุกแบงค์เลยนะคะและได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดของทุกแบงค์ด้วยนะคะดียังไงคะน้องฟอร์ด
อ่านะครับเงื่อนไขของเรานะครับผมดีที่สุดนะครับผมของทุกสถาบันการเงินนะครับและก็ได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษ ที่สุดของทุกสถาบันการเงินนั่นเองนะครับผมและก็เงื่อนไขง่ายที่สุดด้วย
นี่
นะครับ
สวยมากภายในนะคะลองนั่งซิผู้บริหาร
ไอ้
เอ้ยเดี๋ยวให้น้องฟอร์ดนะคะ
ไม่เอา
นี่ เอา เอาชายชราปากกล้าของเรานี่
อ่ะ นะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับผม
เฮ้ยได้คำนิยามใหม่อีกแล้ว
อียะ
เฮ้ยท่านนะคะโปรดเรียกว่าบอสฟอร์ด
ไอ้ไอ้แล้วก็ทัวร์ลงอีกแล้ว
นะคะเห็นไหมคะนั่งปุ๊บดูดีปั๊บนะคะราคาไม่ถึงล้านนี่ เฮ้ยสบายสบายเลยนะฟอร์ด
ใช่ครับผมดู
ถึงเงินออกมาเท่าไหร่ฟอร์ดถึงเงินออกมาเท่าไหร่
ออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเอามาให้ผมยี่สิบบาทนะผมรับจบให้เลย
นี่โปรยี่สิบบาทยังได้ นี่เอ้ยสวยมากนะคะประตูไฟฟ้าสองฝั่งเลยไหมครับ
อ่า ใช่ครับผมเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีจอให้นะครับเป็นจอทีวีอะไรให้ครบ
ค่ะ หน้าจอแล้วเรียบร้อย
เลยนะครับผม
นั่งสบายมาก
แล้วก็เบาะนะครับดูโอ้โห
มีทั้งหมดกี่ที่นั่งครับ
ตัวนี้เป็นสิบเอ็ดที่นั่งครับผมอ่าเป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะครับผมใช่ไหมใช่แหละ
นี่รถเป็น เป็นรถอเนกประสงค์นะคะไม่เกินสิบเอ็ดที่นั่งนะคะถ้านั่งเกินกว่านั้นก็นั่งตัก
อ่า เอ้ย
นี่ แต่เบาะเดิมโรงงานเลยนะคะสภาพเบาะคือดีและสวยอยากดูตัวจริงมาดูที่ไหนครับชวินเอ้ยเปลี่ยนชื่อละ
อ่ามาดูที่ เอ เค คา สาขาบ่อหินนะครับผมตรงดอยสะเก็ดที่จะไปดอยสะเก็ดเส้นที่จะมุ่งไปทางเชียงรายนะครับ
ครับ น่ะ
ลงสะพานแม่กวงมานะครับมุ่งตรงมาเลยนะครับผมที่จะไปดอยสะเก็ดนะประมาณสัก
ครับ ครับ
สามถึงสี่ โลนะครับจะมีสะพานลอยบ่อหินอยู่จุดเดียวเลยทั้งเส้นนะครับผม
น่ะ ครับ
อ่าจะอยู่ข้างสะพานลอยเลยนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึง
ถึงแปดทุ่มไม่ได้นะคะถึงหกโมงนะคะหกโมงเย็นค่ะมาไม่ถูกทักมาเดี๋ยวส่ง
ไอ้
location ให้นะคะไปเราไปดูข้างหลังต่อด้านข้างไม่มีริ้วรอยเลยนะคะคือสวยเอี่ยมมากคือถ้าอยู่ที่มืดๆนะคะสีนี้ดีไปอย่างหนึ่งถ้าอยู่ที่มืดๆจะออกเป็นโทนดำเป็นสีดำนะคะนี่แต่อยู่ที่สว่างเป็นสี
น้ำตาลนะครับผม
สีออกน้ำตาลสำหรับคนที่เบื่อหรือการแบบอยากดูแลรถง่ายๆนะคะ
นี่
นี่ว้าว
ดู
เฮ้ยเราจะมามุมมองด้านหลังกันสวยงามสง่าเลิศ สนใจทักมาได้นะคะ
ดู
เลิศรถไปกี่แถวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แถวรวมคนขับ
อ่า
ส่วนใหญ่นะคะถ้าคนที่บ้านไม่เยอะหรือว่ายังไงนะคะแล้วเน้นใส่ของเพิ่มเติมส่วนใหญ่ที่หลิวเจอนะคะเขาจะถอดแถวสุดท้ายออกเพื่อแบบข้างหลังก็จะกว้างมาอีกหรือขยบเบาะแถวที่ที่อะไรนะ
แถวที่สอง
แถวที่สองขยบสุดออกมาได้เลย
อ่า
ก็จะกว้างแล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยในรถได้เพิ่มมากขึ้นนะคะพลาสติกตรงมือเปิดเอ้ยเขาเรียกอะไรตัวพับเบาะ นะคะก็ยังมีอยู่ใหม่มากใหม่มาก อ่ะขายคำเหรอขายรถไม่ได้ขายคำรู้ไหมรู้ไหมเราอ่ะ <laughs> อ่านี่นะคะสวยมาก
อ่า ใช่ครับผม
ผ้ามงผ้าม่านนะคะเดิมสวยสะอาด
ครับผม
นี่
ในตัวท็อปเลยนะพี่ไม่น้อยด้วยคันนี้นะ
ไม้วิ่งหลักหมื่นนะคะไปเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้านข้างนี่นี่ถ้าโดนแสงนะคะฝั่งนี้จะโดนแสงจะออกเป็นโทนน้ำตาลแต่ไม่ได้น้ำตาลแบบน้ำตาลทองนะคะน้ำตาลมืดๆนิด
อ่า ดู นี่
ๆสวยมาก
ดูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ
นี
นะ
่
บอกเลยโคตร วี ไอ พี โคตร วี ไอ พี เลย โอ้โหดู
ประตูข้าง smooth นะคะ บ้านไหนลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองรถที่แบบ เอ่อจำนวนคนเกินรถ เอส ยู วี ไปแล้วนะคะ น้องหลิวอยากได้รถเพิ่มนะคะ ต้องจบแล้วแหละคันนี้
ใช่ครับผม
เฮ้ย ราคาแบบประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ออกรถ ยี่สิบ บาท หรือว่าลูกค้ามีดาวตั้งงบดาวก็จัดมาค่ะ นะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้า plan ดาวเท่าไหร่
อ่า
นี่อ่ะเป็นคนขับสิน้องฟอร์ดเป็นคนขับ
มา มา
อ่า
มาเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ
เห็นไหมคะ เหมือนพนักงานขับรถโรงแรมเลย
อ่า
เสื้อธีมคือได้ยูนิฟอร์มได้
ไม่แพงครับไม่แพงเอา ชั่วโมงละยี่สิบบาท
<laughs> ถือแบงค์เขียวมานะคะ
อ่ะ
น้องฟอร์ดขับรถกลับขับไปส่งเลย
ไอ้
เลขไมล์ปัจจุบันเท่าไหร่ครับ
ดู อ่าเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน โลนะครับผมของเราการัน่ตีเลขไมล์แท้นะครับสามารถเช็คประวัติที่ศูนย์ได้ทุกคัน
นี ค่ะ
นะครับผมการันตีไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันโครงสร้างเดิมนะครับผมอ่าดูมีจอทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะครับของ Hyundai โรงงานเลยนะครับอ่าเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม
ค่ะ นี
ดู
่
สวยมาก
เอี่ยมมาก คือเจ้าของเดิมนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างรักรถนะคะ ทนุถนอมรถเนาะ อันนี้เพราะว่าพบเจอกับด้วยตัวเองเนาะ
ใช่
ก็เลยกล้าพูดเลย เอ๊ะพี่เขาแบบดูแลดีแล้วออกศูนย์ป้ายแดงมาด้วยนะคะแน่แต่ด้วยการตอบโจทย์ของการใช้รถนะคะ พี่เขาก็เลยเอามา turn คันเล็กลงนะคะ เป็นรถเบนซ์นี่ไปไปดูห้องเครื่องกัน
ใช่ครับผม
ถ้าแปดเก้าเก้า
แล้ว
ถ้าออกรถ ยี่สิบ บาท ค่างวดประมาณเท่าไหร่คะฟอร์ด
อ่าคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสี่พันแปดร้อยเท่านั้นนะครับผมหมื่นสี่พันแปดร้อย
ว้าว หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ เป็นเจ้าของ เอช วัน ได้เลยนะคะ ออกรถยี่สิบ
ร้อน
บาท แต่ถ้ามีดาว
ร้อนร้อนร้อน
มากกว่านี้ นะคะ ก็ค่างวดก็ลดลงอีกนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
นี่หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลย ไม่มีการถอดเคลียร์สีเลยนะคะ นะฮะเห็นไหมคะ สวยที่สุด คือใคร
ฮะ
ตาตากล้องบอกผมมือสั่นนิ่งแล้วนะ <laughs> นะคะ ซอกเซิร์กเดิมหมดเลยนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะคะ เพื่อความสบายใจสามารถนัด นำรถคันนี้ไปเข้าที่ศูนย์ได้ ศูนย์ไหนครับน้องฟอร์ด
เข้าได้ทุกศูนย์เลยที่เป็น Hyundai นะครับผมเข้าได้ทุกศูนย์เลยทุกสาขา
ไอ้ เกือบเล่นมุก เกือบเล่นมุกศูนย์ฮอนด้าได้ไหมครับ
ไอ้
เกือบไป อ่ะฮะ
อ่าแล้วก็ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าหรือว่าก่อนปล่อยนะครับเรานำรถเข้าศูนย์บริการหรือว่าเข้าศูนย์
ครับ
Hyundai นั่นเองนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระยะตามระยะทางเลยนะครับผมสบายใจได้เลยนะครับ
ค่ะ มีใบเสร็จให้ดูทุกคันนะคะ ทุกขั้นตอนมีหลักฐานให้ดูนะคะ รวมไปถึงแบตเตอรี่ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์กรองแอร์กรองอากาศ
ใช่
ช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่วงล้อทุกอย่างเรา recheck ให้ก่อนส่งมอบ แล้วก็รับประกันหลังการขายทุกคันนะคะ ทุกอย่างจะเป็นลายลักษณ์อักษร
ถูกต้องนะครับ
อ่า
สบายใจได้
เลิศนะคะ ฝากไว้ด้วย Hyundai เอช วัน ปี
สองพันสิบเจ็ด นะครับผมกับค่าตัว
ค่ะ สิบเจ็ดแท้ไหมคันนี้
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแท้สิบเจ็ดแท้สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด
แท้อ่าสิบเจ็ดแท้นะครับผม อ่า
กับค้างงวดที่
หมื่นสี่แปดร้อยนะครับหมื่นสี่แปดร้อยได้ Hyundai เอช
เปล่าหมื่นสี่ ได้ขับ เอชวัน
วัน ตระกูลแบบเจ็ดอ่าสิบเอ็ดที่นั่งไปขับแล้วนะครับผม
ค่ะครอบครัวไหนนะคะ ขยายครอบครัวใหญ่ขึ้น
ใช่
ชอบไปกันแบบครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ต้องจัดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ นัดดูรถได้เปิดทุกวันนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งเปิดทุกวันค่ะ
ใช่ครับผม
หรือว่าไม่สะดวกมาดูผ่านทาง
เพจได้ YouTube ได้
เพจได้ช่องทางออนไลน์ได้หรือว่าทักไลน์ส่วนตัวของที่ปรึกษาการขายแล้วเราก็รีวิวให้ได้นะคะไปคันที่สองของเรา
ใช่ครับผม อ่า อ่า
คันนี้แถมประกันชั้นหนึ่งนะคะ แถมประกันชั้นหนึ่งปีแรกฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีส่งมอบทั่วไทยค่ะนี่ป่ายปิดฝากระโปรงนะคะ
ครับ
ชอบมากสีเนี้ย สีคล้ายๆกับ Fortuner สีน้ำตาลนี่มาสำหรับคันนี้นะคะตัวท็อปเช่นกันค่ะ ปีใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงไม่พอๆเลยไม่แค่ห้าหมื่นกิโล
โอ้โห
สำหรับลูกค้าแบบอุ้ยโทนนั้นสีนั้นพี่ไม่ค่อยชอบจัดเลย
นี่
อ่าเรามีทั้งสองสีให้เลือกนะคะคันนี้เป็นรุ่นอะไรคะน้องฟอร์ด
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็นตัว
ดี
Deluxe เหมือนกันนะครับผมเป็น
ลัก
Hyundai เอช วัน Deluxe เหมือนกันนะครับ
นี่
ปี สองพันสิบแปด จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผมกระจังหน้าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลย
ค่ะคันนี้ เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนกับตัวนู้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
ก็เปลี่ยนโฉมเล็กๆน้อยๆเนาะอ่าเป็นปี
นี่
สองพันสิบแปด จดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบเก้า นะคะ
อ่า
อ่าสวยงามอร่ามแท้นะคะกระจงกระจังหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็ล้อเดิมโรงงานเลยนะคะ ยางยังเป็น Bridgestone อยู่เลย กล้องรอบคันมีไหม
ตรงนี้มีกล้องรอบคันให้นะครับ
อ่า
ประตูไฟฟ้าทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ
พอเป็นตัวท็อป สีนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบโทนขาวโทนบรอนซ์โทนเทานะคะสวยเลยเปิดดูซิแอบดูซิ
ดู นี่
ถ้าพี่บอกมาจ้าเอตรงนี้ตลกเลยนะ <laughs> อ่ะลองเป็นบอสซิลองเป็นบอสซิเอ
อ่าดูบอสฟอร์ดนะครับผมเฮ้ย
อ บอสฟอร์ดนะคะ เข้ามาหน้าร้านติดต่อได้เลยนะคะบอสฟอร์ดเอ้ย
โดนรวบ
ลูกพี่หลิวเองพรุ่งนี้ไม่เจอแล้วนะฟอร์ดกินอะไรข้าวมันไก่
อ๋อ เอ้ย เอาชาเย็นด้วยก็ดีนะ
นะคะ เออ
นะครับผมอ่ะผมลืมบอกไปนะฮะถ้าเป็น เอช วัน นะครับผมอ่ะจะสามารถปรับเบาะได้นะครับฝั่ง
ค่ะ หมุนได้
ใช่ครับ สามารถปรับเบาะได้หมดเลย
ค่ะ
สามร้อยหกสิบองศา ตัวนี้นะ เฉพาะตัวนี้นะครับ ปรับได้หมุนได้หมดเลยนะครับผม
ตัวฟอร์ดก็น่าจะปรับได้อยู่นะ
ตัวนี้นะครับไม่
แถวหน้าแถวหน้าน่าจะได้
แถวหน้าน่าจะได้นะครับผม
ใช่ค่ะ คือเอาง่ายๆนะคะเอาประชุมในที่ในรถได้ทำงานในรถได้
ใช่ ใช่
หรือว่าคนขี้เหงานะคะแฟนเรานั่งตรงนี้เรานั่งตรงนู้นหันหน้ามองหน้ากันนี
เฮ้ย สุดทางนะครับผม
่ อ้วกไม่ใช่ จริงๆมันใช้งานแบบนี้ได้จริงๆนะคะและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่หลิวบอกนะคะถอดเบาะแถวสุดท้ายแล้วเลื่อนเบาะแถวที่สองขยับไปสุด
นี่ ใช่ครับ
นี่เป็นองค์ประชุมได้เลยนี่
เฮ้ย
รถครอบครัวนะคะแล้วก็หน้าหนาวนี้ทริปนี้นะคะเอารถคันนี้ออกทริปก็ได้นะ
หรือว่า ใช่
อ่า
ไปได้หมดทั้งครอบครัว
ในเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะตัวท็อปสุด
ใช่ครับ
ว้าวมากเลยสภาพดีสวยนะคะเช็คประวัติได้ทุกคันเอกสารมีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ นี่ ว้าวว้าวว้าวไฟทงไฟท้ายสวยไม่มีรอยแตกลายงานนะคะ สวยทุกคันสีแบบ งานเนี้ยบสวยมาก เส้นเดิมเม็ดอักเดิม นี่ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ ระวังไปคางตากล้องนะ <laughs> นี่ สวย
อ่านะครับใครที่สนใจนะครับใครที่อยู่เชียงใหม่นี้ดีกว่าลองเข้ามาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับเพราะว่าของเรามีรถให้เลือกมากกว่า
สามร้อยกว่าคัน
โอ้โห จุกๆเลยอ่ะ
เพราะเราซื้อเข้าทุกวันนะคะ แล้วแบบ มีทุก segment เลย เก่งเล็กเก่งใหญ่ชายกลางชายเล็กชายเล็กชายกลางเฮ้ยเกี่ยวละ
ใช่ มีหมดทุกแบบครับผมรถเก๋งรถกระบะนะครับ
เออ
เอส ยูวี
ค่ะ
แนวครอบครัวอะไรมีหมดนะครับผมครบจบในที่เดียวเลย
ตั้งแต่รถหลักหมื่นจนถึงหลักล้านเรามีครบนะคะ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็ ไม่ต้องอย่ารอนานนะคะ คุณพี่ค่ะเพราะรถไม่รอใคร
ใช่
พี่ได้อีกหนึ่งคำ
หวานเจี๊ยบ
ตากล้องบอกไม่ค่อยอินเดียว แล้วหัวนหัวนอนเม็ดอาร์ก็ดูได้เหมือนกันนะคะ
นะครับ
ถ้าเป็นรถตรงรถตู้อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเปลือกเหมือนกันนะคะเม็ดอาร์ดูเลย มีรางน้ำเดิม หัวน็อตฝาท้ายเดิมนะคะ รถสวยมาก รถปีใหม่ หน้าเช้งแล้วไม่วิ่งแค่ห้าหมื่นกิโลเจ้าของคนเดียวนะคะ เอกสารพร้อมโอน อ่าเข้าศูนย์ให้เช่นกันค่ะไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน
อืม
ไปไปจากตกงานจากบอสไปเป็นคนขับ
เฮ้ยมา
ไอ้
เรามาดูคนขับกันดีกว่านะครับมาเรามาดูฝั่งนี้ด้วยอ่าเปิดประตูฝั่งนี้ด้วย
นั่งตรงกลางเป็นเพื่อนข้างบ้านนะ
ไอ้
เจ้าของรถตัวจริงคือคนขับ
อ่า
เอ อนี่เห็นไหมคะเบาะตรงนี้ก็กลับมาแบบนี้ได้นะคะเขาหมุนกลับไปข้างหลังได้
ใช่ครับผม
แล้วก็หมุเลื่อนสุดไม่สุดให้ดูที่รางนะคะ มันจะมีรางเบาะเห็นไหมคะรางเบาะยังสวยใหม่กริบอยู่เลยพลาสติกเบาะยังพลาสติกรางยังมีอยู่เลย นะคะ นี่รถอเนกประสงค์ของจริง
นี่มา เรามาดูฝั่งคนขับกันหน่อยดีกว่า
อุ้ยแอบดูตรงนั้นหน่อยได้ไหมแผงประตูพลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะคะ
ดูโอ้โหโคตรใหม่อ่ะ
เฮ้ยดูมุมนี้นะเห็นไหมคะตรงแผงประตูนะคะผู้โดยสารยังไม่แกะออกเลย คือกิฟจริงๆนะคะยังหุ้มอยู่เลยอ่ะเออ สวยมาก ไม่
เลขไมล์นะครับผม
ได้ไหมเท่าไหร่ครับน้อง
เลขไมล์นะครับอยู่ที่ห้าหมื่นโลพี่
อ่า
อ่าเลขไมล์อยู่ที่ห้าหมื่นโลนะครับผมไมล์น้อยมากนะครับกับรถปีสิบแปดนะพี่เป็นตัว
ค่ะ
เอช วัน นะครับผมตัวดีลักซ์ตัวท็อปเลยนะครับ
ครับผม
อ่า สักคันไหมพี่
เฮ้ยก็จัดได้อยู่นะ คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับน้องฟอร์ด
อ่าคันนี้นะครับผมค่าตัวน้องนะครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมผ่อนนะครับผ่อนออกรถเพียงยี่สิบบาทนะครับผ่อนอยู่
อ่า
หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้น
หมื่นหกนะคะได้ลูกเป็นเจ้าของ
อ่า
เอช วัน ปี สองพั พันสิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่น โล
โอ้โห
โคตรคุ้มนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีรถที่บ้าน แล้วไม่มีที่จอด อยากได้รถคันใหม่ทำไงคะน้องฟอร์ด
ไอ้ ไอ้ เอามาได้เลยพี่
เอามาให้ฟรี
พร้อมจบ เอามาอะ
เฮ้ย สามารถนำรถคันเดิมนะคะ มาแลก turn ได้นะคะขอให้รถสวยรถเดิมเรามีราคาให้ค่ะนี่คุยกันได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เอามาดูรถมาดูที่ร้านได้ พร้อมกับทดลองขับรถคันใหม่ได้เนาะ อ่าโคตรเท่อะ คุณลูกค้าไปไหนดีครับ ลองพูดสิ
อ่าคุณลูกค้าเชิญครับผมตอนนี้ถึงที่หมายแล้วนะครับผม
เหมาะมาก พรุ่งนี้ไม่ต้องขายรถแล้วนะ
อ่าไปเป็นคนขับรถไปเป็น driver ละ
ย้ายตำแหน่ง มาเดี๋ยวเราพามาชมห้องเครื่องกันนะคะ
นี่
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ใช่นะคะ เอาที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดนะคะ เงื่อนไขในการจัดไฟแนนซ์เช่นกันค่ะ ลูกค้าเข้ามาคุยกันที่หน้าร้านได้เลยนะคะ หรือว่า ทักมาค่ะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินส่ง ไอ ดี ไลน์ทีมขายให้โดยตรงเลยนะคะ เรายินดีเป็นที่ปรึกษานะคะ ทุกขั้นตอนของการออกรถให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ
ใช่ครับ
หัวนงหัวน็อตคือสวยกริบเลย
คลิปคลิปเลย
รถชนกับรถไม่ชนนะคะ ยังไงก็ดูออกค่ะลูกค้า เราเป็นแค่คนแนะนำให้ได้ แต่ถ้าเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะ เข้าไปที่ศูนย์ได้เช็คประวัติ เอ เค คาร์ ประวัติรถได้ทุกอย่างเช็คได้ค่ะ
ใช่
นี่หัวน็อตสวยแพงกันความร้อนเมื่อกี้ถ่ายยังเนี่ยคือแบบไม่มีรอยเลยอะ
ใช่ใหม่มาก
ใหม่กว่ารถเราอีกแล้ว <laughs> อายเลย
เอ้ ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
คือสวยจริงๆนะคะ ทุกอย่างนะคะ ไมล์น้อยอย่าดูไว้แค่เฉพาะไมล์นะคะ ให้ดูทุกส่วนของรถนะคะ รถทำไมแบบอุ้ยโทรมจังโทรมแต่ไมล์น้อยก็เอ๊ะเลยนะคะ แต่เนี่ยคือสภาพคือยังสวยกิฟไมล์ก็น้อย แล้วที่สำคัญเอคานะคะ รับประกันก่อนการขายระหว่างการขายและหลังการขายค่ะ ไม่ทิ้งกันแน่นอน รับรถไปแล้วก็ยังดูแลลูกค้านะคะ ตลอดการใช้งานของรถคันนั้นนะคะ อย่าห่วงบางทีวารันตีหรือการรับประกันขาดไปก็จริง แต่เราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ มีอะไรก็เข้ามาทักมาปรึกษากันได้ อ่า พี่อยากเช็คตรงนั้นไปที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่อะไรยังไง โอ๊ยเฟซออกไปเมื่อไหร่ ไม่ดูไลฟ์ตัวเองเลยเห็นไหม นี่ หรือว่าอยากดูเป็นรุ่นอื่นนะคะ เค เอฟ ซี น้องฟอร์ด สงสัยพี่เขาคงหิวแหละ
ฮะ เค เอฟ ซี พี่หลิว
อ๋อคนสวยมาก
น้องฟอร์ดรถ
เห็นไหม เขาชมพี่อีกแล้วฟอร์ด เฮ้ย สวัสดีครับ พี่หลิวคนงาม สวัสดีครับ ไอ้ไดคนหล่อ ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่นะคะ มาเพิ่งอ่าน เพิ่งอ่านคอมเมนต์นะคะ อ่ะ ปิดฝากระโปรงเพื่อดูความสวยอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝากไว้ด้วยกับ Hyundai เอช วัน ทั้งสองคันนี้นะคะ
ครับผม
ย้ำกันอีกทีหนึ่งคันน้องน้ำตาลนะคะ ปี ปี
ปี สองพันสิบเจ็ด
ปี
นะครับผม
ไอ้
ปี สองพันสิบเจ็ดไม่เพียงแค่
สองพันสิบเจ็ดแท้
หกหมื่นโล
ไม่หกหมื่น
นะครับผม
ราคา
คันนี้นะครับค่าตัวน้องนะครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่
ค่ะ
ออกรถ ยี่สิบ บาทผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสี่พัน
แถม
ประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะ
รับประกัน
หนึ่งปี
เฮ้ยก่อนออกรถก่อนออกรถ
เฮ้ย ก่อนออกรถนำรถเข้าศูนย์บริการให้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระยะของศูนย์ Hyundai เลยนะครับมีบิลใบเสร็จทุกอย่างให้ดูนะครับสบายใจได้พี่
ไม่ย้ำเลย ครับ และคันนี้นะคะเป็นน้องสีเทาหรือบางคนเรียกสีบอลเงินบางคนก็เรียกสีบอลอุ้ยมีหลายสีจังเลยน้องคันนี้นะคะ Hyundai Deluxe เครื่อง สองพันห้า ปี
สองพันสิบแปดครับผมปีสองพันสิบแปด
จบสิบเก้านะคะไมล์วิ่ง
หก
หกหมื่นโล
ห้าหมื่นโล
ห้าหมื่นโลพี่ขอโทษตากล้องพี่คิดว่าตากล้องหลับไปแล้วไงอ่า <laughs> ราคาอยู่ที่
เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมออกรถเพียงยี่สิบบาท
ใช่ค่ะเราแถม
ผ่อน
แถมอะไรให้
แถม
แถมอะไรให้นะ
แถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะผมส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ
ผ่อนผ่อน เออผ่อนเท่าไหร่เท่าไหร่
หมื่นหกพัน พี่
นี
ผ่อนอยู่ประมาณ
่
หมื่นหกพัน แถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะฟรีค่าจัดค่าโอนค่าทำสัญญาด้วย
แล้วก็ฟรีฟอร์ดไปดูแลเช็ดรถให้เลย
ว้ายตายแล้วนะผมแล้วผมจะเป็นคนขับแล้วก็เป็นคนล้างนะเป็นทุกอย่างเลยนะครับผม
<laughs> เป็นทุกอย่างให้คุณแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะออกรถกับ เอ เค Car เป็นครอบครัวกับ เอ เค Car นะคะที่ปรึกษาการขายไม่มีทิ้ง เอ เค Car ไม่มีทิ้งลูกค้าเนาะ
ถูกต้อง
เฮ้ยพูดดีจังเลยวันนี้ นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะหน้าร้านอย่าแค่เดินผ่านอย่าแค่ขับผ่านนะคะเพราะเราอยู่ลึกมากๆหมายถึงรถนะคะ เยอะมาก เยอะจริงๆนะ
เยอะเยอะมากๆนะครับผม
เยอะจนที่ปรึกษาการขายหารถไม่เจอนี่อยากได้รุ่นไหนทักมาก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจผ่านหน้าเพจหรือผ่านหน้าร้านนะคะ
ใช
ทักมาก่อนบางทีรถกำลังจะเทิร์นเข้ามากำลังซื้อเข้ากำลังเดินทางหรือออกไปเข้าศูนย์เข้าไปเช็คเตรียมความพร้อมก่อนตั้งขายทักมาค่ะนะคะรถรุ่นไหนลูกค้าอยากได้รุ่นไหนยังไงเราคัดรถสวยๆให้รถไม่สวยที่นี่ไม่
่ รับครับผม
และไม่ขายนะไม่รับเออไม่รับถูกต้องไม่รับ
ใช่ครับผม จะส่งมาเขาไม่บอกด้วยนะครับผมประเด็น
เฮ้ยเราต้องฝึกกันไงเออโอเคค่ะวันนี้นะคะก็ล่วงเลยเวลามา
อ่า
นั่นแล้วนี่
ใช่ครับ
อย่าลืมนะคะหน้าร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนจนถึงหกโมงเย็นนะคะทั้งทางช่องทางออนไลน์ก็ทักมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวน้องแอดมินตื่นมาตอบเลย
ใช่ครับตีสามตีสี่นะครับผมกำลังแบบ
ทักมาเลยนะคะเดี๋ยวตื่นเช้ามาค่อยตอบ <laughs> หลับแล้วนะคะแล้วก็หน้าร้านนะคะเปิดทุกวันเนาะยังไงวันนี้นะคะต้นหลิวกับฟอร์ดขอลาไปก่อนนะคะยังไงรักษาสุขภาพพักผ่อนเยอะๆเจอกันค่ะที่ เอ เค ค่ะสำนักงานใหญ่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บาย